ซงจุงกิประกาศแต่งแฟนสาว พร้อมเผยข่าวดี เตรียมเป็นคุณพ่อป้ายแดง พระเอกดังซงจุงกิเผยข่าวดีผ่านแฟนคาเฟ่ควงแฟนสาวจดทะเบียนสมรส เริ่มต้นชีวิตคู่ และฝ่ายหญิงกำลังตั้งครรภ์ หลังจากที่พระเอกดังเกาหลีใต้ซงจุงกิได้เปิดเผยว่ากำลังคบหาดูใจกับแฟนสาวชาวอังกฤษ และล่าสุดสื่อเกาหลีใต้รายงานว่าวันที่ สามสิบ มกราคม นักแสดงหนุ่มได้เผยข่าวดีผ่านทางแฟนคาเฟ่ว่าเขาได้เริ่มต้นชีวิตคู่กับแฟนสาวแล้ว โดยได้ระบุว่าสวัสดีครับ จุงกิครับ วันนี้ผมมาทักทายทุกคน เพราะต้องการแบ่งปันเรื่องราวแห่งความสุข และมีค่ามากกว่าสิ่งใด ผมสัญญาว่าจะใช้ชีวิตร่วมกับเคที่ลูอิสซอนเดอร์ ซึ่งอยู่เคียงข้างผม คอยสนับสนุนผม และเป็นคนที่ผมใช้เวลาอันมีค่าด้วยในขณะที่ดูแลกันและกัน เธอมีจิตใจเมตตา และใช้ชีวิตอย่างน่าหลงใหล เธอเป็นคนมีเหตุผลและน่าทึ่ง จนผมนับถือเธอ ขอบคุณเธอ ผมกลายเป็นคนที่ดีขึ้น เราใฝ่ฝันที่จะสร้างครอบครัวที่มีความสุขด้วยกัน เราได้พยายามอย่างมากที่จะรักษาสัญญาของกันและกัน และเรารู้สึกขอบคุณอย่างจริงใจ เมื่อชีวิตใหม่ได้มาหาเราแล้ว และในวันนี้ด้วยความไว้วางใจและความรักอันลึกซึ้งที่เรามีให้กัน เรากำลังเดินทางกลับจากการจดทะเบียนสมรสเพื่อเริ่มต้นชีวิตคู่ ในตอนนี้เราสองคนจะเดินไปข้างหน้าอย่างสวยงามไปในทิศทางเดียวกัน ผมขอบคุณแฟนๆทุกคนอย่างจริงใจ ที่ดูแลผมเสมอมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำตามความปรารถนาและการสนับสนุนของแฟนคลับของผม ที่คอยให้กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแก่ผมตลอดอาชีพการแสดงของผม ผมจะทำงานเพื่อไปให้สูงขึ้นในฐานะนักแสดง และในฐานะปัจเจกบุคคล ด้วยปีกของความรับผิดชอบ และความหลงใหลที่มากขึ้น ผมหวังว่าทุกคนจะมีความสุข และมีสุขภาพดีจนถึงวันที่ผมสามารถทักทายทุกคนได้ด้วยตัวเอง
และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวใน K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ